ถึงกับเซ็งกันทั้งประเทศเลยนะครับสำหรับคนเขมรนะเพราะล่าสุดไม่ได้ติดหนึ่งในยี่สิบประเทศที่มีผู้หญิงสวยที่สุดในเอเชียนะครับแต่เวียดนามกับพี่ไทยแล้วเนี่ยติดซะอย่างงั้นก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบขอบพระคุณมาก อ้อมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์หนึ่งเรื่องด้วยนะครับเกี่ยวกับช่องหลักที่ชื่อว่าช่องน้าหงอกช่อง original ก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็กลับมาเปิดบริการเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็มีคลิปลงไปบ้างแล้วใครที่เคยกดติดตามกันเอาไว้ก็อย่าลืมไปสดับรับฟังกันด้วยล่ะเนื้อหาสาระเนี่ยมันก็จะเป็นคนละเนื้อหาสาระกันกับช่องนี้นะจ๊ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่มันกำลังเป็นประเด็นดราม่าที่กัมพูชาอย่างมากเลยนะครับเพราะล่าสุดมันมีการจัดอันดับจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Insight Money ซึ่งจริงๆเว็บไซต์เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่บริการเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเว็บไซต์จากสหรัฐอเมริกานะแต่อยู่ดีๆไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมาทำเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามนะครับเพราะล่าสุดได้มีการจัดอันดับยี่สิบประเทศในเอเชียที่มีผู้หญิงสวยที่สุดเอาไว้นะครับซึ่งต้องระบุเอาไว้ก่อนนะครับที่เขาบอกว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดยี่สิบอันดับเนี่ยเขาจะนับรวมไปถึงผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมด้วยนะเขาไม่ได้นับเฉพาะคนที่เป็นหน้าแบบธรรมชาตินะครับอันนี้ต้องบอกรายละเอียดเอาไว้ให้เข้าใจกันก่อนนะครับกันดราม่านะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะประเทศนั้นสวยกว่าประเทศนี้ประเทศนี้สวยกว่าประเทศนั้นคือเขารวมผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมแล้วเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูตามข้อมูลเนี่ยเห็นบอกว่าเขาจะหาข้อมูลเฉพาะในหัวเมืองใหญ่ๆในแต่ละประเทศนะครับซึ่งถ้าเป็นประเทศไทยก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือถ้าเป็นเวียดนามก็จะนับเฉพาะผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในกรุงฮานอยนั่นแหละ โดยสรุปนะครับผลสำรวจมันจะออกมาเป็นประมาณว่าอันดับที่ยี่สิบก็จะเป็นประเทศลาว โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าลาวนี่ติดอันดับยี่สิบเลยนะคือสำหรับน้าเนี่ยน้ารู้สึกว่าสาวลาวเขาสวยมากๆเลยนะครับในสายตาของน้า ต่อด้วยอันดับที่สิบเก้าเป็นเมียนมาอันดับที่สิบแปดเป็นปากีสถานอันดับที่สิบเจ็ดเป็นศรีลังกาอันดับที่สิบหกเป็นคาซัคสถานอันดับที่สิบห้าเป็นไต้หวันอันดับที่สิบสี่เป็นภูฏานนะครับอันดับที่สิบสามเป็นมาเก๊า อันดับที่สิบสองเป็นฮ่องกง อันดับที่สิบเอ็ดเป็นอินโดนีเซียอันดับที่สิบเป็นพี่ไทยเหล่านี้เองนะครับอันดับที่เก้าเป็นสิงคโปร์อันดับที่แปดเป็นจีนอันดับที่เจ็ดเป็นอินเดียอันดับที่หกเป็นมาเลเซียอันดับที่ห้าเป็นอิหร่านอันดับที่สี่เป็นฟิลิปปินส์อันดับที่สามเป็นเวียดนามอันดับที่สองเป็นญี่ปุ่นและอันดับที่หนึ่งก็คือตามคาดนะครับเกาหลีใต้นั่นเองซึ่งถ้าจะถามว่าแล้วทำไมสื่อนี้ถึงได้ทำสถิติออกมาแบบนี้เขาให้เหตุผลว่าเขาอยากจะสะท้อนถึงยุคสมัยของค่านิยมปัจจุบันนะครับว่ายุคสมัยเนี่ยผู้หญิงให้ความสำคัญและก็ให้ความสนใจกับการทำศัลยกรรมเป็นอย่างมาก และในตอนนี้มันก็กำลังเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่กำลังเติบโต ไม่ใช่เฉพาะแค่ในเกาหลีใต้ ถ้าเราสังเกตดูอันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม ส่วนใหญ่แล้วประเทศเหล่านั้นก็จะมีชื่อเรื่องของการทำศัลยกรรมกันนะครับ และพื้นฐานของประเทศของพวกเขาเนี่ยผิวพรรณจะดี แล้วถ้าหากได้รับการทำศัลยกรรมหน้านิดๆหน่อยๆก็จะสวยแบบออร่าจับอะไรประมาณนี้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันเป็นที่ถูกให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากในหมู่ของคนกัมพูชานะ เพราะคนกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ติดหนึ่งในยี่สิบอันดับในการจัดอันดับครั้งนี้นะครับซึ่งหลักๆมันก็น่าจะเป็นเพราะประเทศของพวกเขาเนี่ยการทำศัลยกรรมมันยังไม่ได้แพร่หลายสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับประเทศอีก ยี่สิบ อันดับนี้นะครับ เอาตรงๆก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยติดอยู่ที่อันดับสิบเลยนะ ตอนแรกนะก่อนที่จะมาดูอันดับนะเข้าใจว่าไทยเราน่าจะอยู่ที่อันดับสักห้าหรือหกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็มาติดที่ อันดับสิบซะอย่างนั้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งอย่าดราม่านะครับ อยากจะบอกว่าที่น้าบอกว่าคนไทยเราเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะติดอันดับสิบ คือมันมาจากสายตาของน้าคนเดียวนะครับ แต่สายตาของชาวต่างชาติหรือฝรั่งบางคนเนี่ยที่เขาทำสถิติ เขาอาจจะเห็นความงามของผู้หญิงที่ไม่เหมือนกับน้านะครับ หรือคนที่มาฟังน้าทุกๆคนเนี่ยก็คงจะมีผู้หญิงที่สวยในอุดมคติไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะ อย่าดราม่านะจ๊ะ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าประเทศไทยและก็เวียดนามเนี่ยเป็นสองประเทศที่ติดท็อป สิบ ของผู้หญิงที่สวยที่สุดในเอเชีย แต่ประเทศของพวกเขาเนี่ยมันไม่มีติดมาด้วยนะครับ พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าแล้วกัมพูชาของเราล่ะอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนใหญ่คนโตของกัมพูชาถึงได้ชอบที่จะมีเมียเป็นคนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถึงแม้ฉันจะเป็นคนเขมรแต่ฉันก็เห็นด้วยที่เขาบอกว่าสาวเวียดนามนั้นสวยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามกับไทยมีคนสวยเยอะแยะตั้งมากมายแต่ทำไมถึงอยากได้ที่ดินของคนกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพราะความสวยนี่ไงถึงได้ช่วยฝรั่งเศสทำลายกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจำได้ว่าเวียดนามใช้ความสวยของผู้หญิงในประเทศของพวกเขานั่นแหละให้เป็นประโยชน์ในช่วงสงคราม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านั่นไงนั่นคือเหตุผลที่ทำให้กัมพูชาเสียพื้นดิน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่เข้าใจทำไมถึงต้องเอาข่าวนี้มาถ่ายทอดให้กับคนกัมพูชาได้รับรู้มันมีประโยชน์ตรงไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากัมพูชาก็มีสาวสวยตั้งเยอะตั้งแยะแต่ทำไมสื่อถึงไม่ทำข่าว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามสมแล้วที่เป็นที่หนึ่งของอาเซียน เพราะพวกเขาใช้ความสวยนี่แหละขโมยที่ดินของเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนไป ถ้าเป็นสมัยก่อนเขมรเราสวยที่สุดในโลก และผู้ชายก็น่าจะหล่อที่สุด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอเมริกาแพ้สงครามเวียดนามเพราะมัวแต่ติดสาวสวย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอยอมรับว่าสาวเวียดนามนั้นสวยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้ามีการจัดอันดับคนที่โง่ที่สุดในอาเซียนก็คงจะเป็นเขมรนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเกาหลีขึ้นอันดับหนึ่งของเอเชียก็ไม่แปลกเพราะทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ทำศัลยกรรมกันหมดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่เวียดนามได้ที่ดินของเขมรก็เพราะใช้ความสวยนี่แหละให้เป็นประโยชน์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสวยเพราะแต่งเพราะศัลยกรรมมันก็ไม่มีประโยชน์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วชาวเขมรของเราล่ะสำหรับผมคนเขมรนี่แหละที่สวยที่สุดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกาเกือบแพ้เพราะผู้หญิงเวียดนามเกือบแพ้สงครามเพราะมัวแต่หลงความสวยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากัมพูชาติดอันดับหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงที่ขี้เมาที่สุดในโลกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าความงามมีสองแบบสวยธรรมชาติกับสวยศัลยกรรมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามสวยเพราะพลาสติกราคาถูกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสาวสวยในเวียดนาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำธุรกิจทางเพศอ่าก็เอาความคิดเห็นของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็คอมเมนต์จะออกไปในทิศทางเดียวกันนะครับคือถึงแม้สื่อจะรายงานเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามแต่ความแค้นที่มาอยู่ในใจของคนเขมรเกี่ยวกับเรื่องที่คนเวียดนามเนี่ยเข้ามาเอาที่ดินของพวกเขาเนี่ยมันยังติดอยู่ในใจนะครับลักษณะก็จะคล้ายๆกับที่ไทยเราโดนนั่นแหละที่หาว่าไทยเนี่ยไปก๊อปปี้วัฒนธรรมของพวกเขานะคือคนกัมพูชาเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมเดินไปข้างหน้าสักทีนะครับไม่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดมานานมากๆแล้วแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้แต่พวกเขาก็ยังคงคร่ำครวญพรรณนาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมอะไรพวกนี้อยู่เลยนะครับอืมก็จะประมาณนี้นะ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบด้วยกันละกันนะครับอ่าแล้วก็สำหรับคลิปนี้มันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้วขอย้ำกันอีกทีกันละกันถ้าใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปของนาด้วยและถ้าหากใครที่เข้ามาฟังเฉยๆยังไม่เคยกด ซับสไครบ์ หรือว่าติดตามเนี่ยก็กดกดกันเอาไว้ด้วยล่ะเพราะเวลาที่น้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารของน้าที่น้าเนี่ยนั่งแหกขี้ตาตื่นมาตีสองตีสามมานั่งทำให้กับทุกๆคนฟังกันในทุกๆวันในตอนเช้านะครับก็ยังไงกดกดไว้หน่อยกันละกันนะจ๊ะ และขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ